วันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ให้เราทั้งหลายได้เข้ามา ขอพระองค์ประทานกำลังเรี่ยวแรงความสดใหม่ให้กับเราทั้งหลายในเช้าวันนี้ด้วยเถิดข้าแต่พระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งเรี่ยวแรงกำลัง เป็นแหล่งแห่งความชื่นบานเป็นแหล่งแห่งความชื่นชมยินดี โอ้เราทั้งหลายขอเข้ามาอยู่ในพระเจ้าอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าอยู่ในที่แห่งการทรงสถิตของพระองค์ เพื่อเราจะสัมผัสพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายจะใกล้ชิดพระองค์ข้าแต่พระเจ้า และขอเช้าวันใหม่วันนี้พระองค์ทรงโปรดเริ่มต้น เราทั้งหลายด้วยการที่เราเองนั้นได้รับการชำระที่มาจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดชำระจิตใจภายในของเรา ชำระความคิดของเราชำระคำพูดของเรา การกระทำของเราท่าทีแรงจูงใจของเราที่ไม่ถูกต้องไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าในที่ผ่านมาเราเองอาจจะล้มลงและพ่ายแพ้ต่อเนื้อหนังต่อความบาปของเราทั้งหลาย แต่ขอเช้าวันนี้เราเข้ามาแสวงหาพระเจ้าและพึ่งพาพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดชำระชีวิตของเราทั้งหลายและยกโทษให้อภัยในทุกความบาปผิดของเราด้วยเถิดข้าแต่พระเจ้า เราขอเริ่มต้นใหม่ในเช้าวันนี้ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดตาด้วยเถิด ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพี่น้องเราขอการชำระของพระเจ้าด้วยกัน
โปรดชำระดวงใจของข้า ให้สะอาด และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจ ข้า
ขอพระเจ้าชำระชีวิตของเรา
โปรดชำระดวงใจของข้า ให้สะอาด และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจ ข้า ขออย่าทรงทิ้งข้าจากพระพักตร์ของพระองค์ แต่ขอองค์พระวิญญาณสถิตภายใน ทรงฟื้นน้ำใจข้า ด้วยพระโลหิตแห่งการไถ่ และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจ ข้า
ขอพระเจ้าทรงโปรดชำระชีวิตของ
โปรดชำระดวงใจของข้า ให้สะอาด และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจ ข้า
โปรดเถิดพระองค์
โปรดชำระดวงใจของข้า ให้สะอาด และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจ ข้า ขออย่าทรงทิ้งข้าจากพระพักตร์ของพระองค์แต่ขอองค์พระวิญญาณสถิตภายใน ทรงฟื้นน้ำใจข้าด้วยพระโลหิตแห่งการไถ่
ขอพระเจ้าฟื้นน้ำใจของเรา
ฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจ
เราวิงวอนต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดสถิตกับเรา
ข้า ขออย่าทรงทิ้งข้า
ขอพระองค์ฟื้นหัวใจของเราทั้งหลาย
จากพระพักตร์ของ
ขอพระองค์ทรงโปรดชำระข้าพระองค์ทั้งหลายในเช้าวันนี้
พระ องค์ แต่ขอองค์พระวิญญาณสถิตภายใน ทรงฟื้นน้ำใจข้า ด้วยพระโลหิตแห่งการไถ่ และฟื้นน้ำใจ
พระเจ้าเช้าวันนี้เราวิงวอนต่อพระองค์ เราวิงวอนทูลขอต่อพระองค์ ขอเราทั้งหลายนั้นได้เปลี่ยนแปลงตัวเราเองโดยพระคุณความรักโดยกำลังของพระเจ้าให้เราเป็นเหมือนกับพระองค์มากขึ้นทุกวัน
เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้เมื่อข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มี จะไม่เป็นเหมือนเดิม
เฝ้าทูลวิงวอน
เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้เมื่อข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดีชีวิตที่มี จะไม่เป็นเหมือนเดิม
ขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนหัวใจของเรา
ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระ ทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักเต็มล้น จากหัวใจจนทรงไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจ ให้ข้าดำเนินอยู่ในทางชอบธรรม
ให้เราชูมือบอกกับพระเจ้า
ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จัก น้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจ พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยน
พระเจ้าทรงเปลี่ยนหัวใจของเรา
และสร้างหัวใจ
เปลี่ยนจิตใจภายในของเรา
เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจ
บอกกับพระเจ้าโอ้ยเราชูมือบอกกับพระองค์ในเช้าวันนี้
แด่ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จักน้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณนมัสการเสมอไป
ถวายตัวเป็นเครื่องบูชา
เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระ
ถวายตัวเป็นเครื่องบูชาแด่พระองค์
เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์
เป็นเครื่องบูชา
เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระ
เครื่องบูชาที่หายใจ มอบถวายแด่พระองค์ เป็นเครื่องบูชา ที่พอพระทั เป็นเครื่องบูชาที่หายใจ ถวาย เครื่องบูชา ถวายแด่พระองค์ เป็นดังเครื่องบูชา ถวาย ให้เป็นการนมัสการ มอบถวาย แด่พระองค์ เป็นดังเครื่องบูชาที่มีลมหายใจ ถวายแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชน มอบถวาย โอ้ ข้าก็มอบถวาย ทั้งสิ้นแด่ พระองค์ มอบกายและใจ มอบวันเวลาถวายเป็นดังเครื่องบูชา ใช่ครับพระเจ้าเรามอบใจของเรา เราถวายชีวิตของเรา พลังความสามารถของประทาน พระองค์เจ้าข้า ดังที่พระองค์ได้ทรงไถ่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นของพระองค์ เพื่อถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่ พระคริสต์ต่างหากที่ทรงดำรงชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าทั้งหลาย ชีวิตที่ข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินอยู่นั้นข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินโดยศรัทธา เชื่อ วางใจ และมอบถวายให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติ พี่น้องถวาย ทุกสิ่งที่เราจะทำในวันนี้ให้เป็น กลิ่นหอม เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในทุกสิ่งที่เราทำ เราไม่ได้ทำถวายให้กับมนุษย์แต่เราทำถวายให้กับพระเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่ ขอพระเจ้าได้ทรงรับเครื่องบูชาโอ้พระเจ้าข้าคือการปฏิบัติรับใช้คือการทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ทุกสิ่งในวันนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดได้รับพระเกียรติตั้งแต่เช้าจรดบ่ายจดเย็น ข้าแต่พระเจ้าขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในสวรรค์เป็นเช่นไรให้เป็นเช่นนั้นบนแผ่นดินโลกโอ้พระเจ้าข้าให้เป็นเช่นนั้นในจังหวัดนครปฐมให้เป็นเช่นนั้นในประเทศไทยที่เรารักโอ้พระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพระพรคริสตจักรลูกของเราด้วยที่นมัสการพระองค์ในวันนี้ที่ อำเภอภูเขียวชัยภูมิ โอ้พระเจ้าข้าขอพระเจ้าได้ทรงสถิตอยู่อวยพรที่โฮสนาราชบุรีในบ่ายวันนี้โอ้พระเจ้าข้าและขออวยพรที่นี่ โฮสนานครปฐมแห่งนี้ อธิษฐานเพื่อให้พี่น้องสมาชิกได้มาแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เป็นวันที่เขาจะมอบใจให้กับพระเยซูคริสต์ ให้ชีวิตเขาได้จำเริญขึ้นโอ้พระเจ้าข้าวันนี้ข้าพระองค์ถวายเครื่องบูชาแด่พระองค์อธิษฐานเพื่อผู้สนใจโอ้พระเจ้าข้าที่มาวันนี้เขาเปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาโอ้พระเจ้าข้าอธิษฐานเพื่อทั้งน้องๆนักเรียนและคุณครูที่มาวันนี้ประมาณ40 คนโดยประมาณขอให้เขาเปิดใจมารู้จักกับพระเยซู รวมถึงผู้สนใจที่มาเป็นครั้งแรกให้เขาได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตโอ้พระเจ้าข้าอธิษฐานขอตอบพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพี่น้องอธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรงเจิม อยู่เหนือผู้นำนมัสการเจิมอยู่เหนือนักร้องนักดนตรีเจิมอยู่เหนือผู้กล่าวพระวจนะของพระเจ้าโอ้พระเจ้าข้าเจิมอยู่เหนือระบบงานมีเดียต่างๆโอ้พระเจ้าข้าแม้กระทั่งคนที่ยืนต้อนรับให้เรา ตระหนักว่าเรากำลังต้อนรับทูตสวรรค์ที่จะเข้ามานมัสการพระองค์โอ้พระเจ้าข้าอธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยโอ้พระเจ้าข้าในพระนิเวศของพระองค์ ให้เต็มด้วยการทรงสถิตของพระองค์ให้ผู้ที่ได้ย่างเท้าเข้ามาที่นี่ให้เขาได้สัมผัสถึงการทรงพระชนอยู่สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ที่นี่โอ้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเจิมข้าพระองค์ทั้งหลายเจิมผู้ทาสของพระองค์ที่จะเป็นภาชนะเป็นอุปกรณ์ให้พระองค์ทรงโปรดใช้ทั้งในการกล่าวพระวจนะและพี่น้องท่านอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันที่ปฏิบัติรับใช้พระองค์ในวันนี้โอ้พระเจ้าข้าอธิษฐานด้วยกันพี่น้องสั่งผูกมัดอำนาจมืดผีร้ายวิญญาณชั่วในสถานฟ้าอากาศที่จะไม่สามารถมีสิทธิ์มีส่วนแตะต้องคริสตจักรที่พระองค์ทรงรักที่พระองค์ทรงไถ่มาด้วยโลหิตประเสริฐของพระองค์ที่มารร้ายจะไม่สามารถเข้ามาโอ้พระเจ้าข้าในช่องโหว่ช่องว่างโอ้พระเจ้าข้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเองนั้นมีวิญญาณของการร่วมแรงร่วมใจร่วมหัวจมท้ายไปกับคริสตจักรและผู้นำขอพระองค์ทรงโปรดให้มารซาตานไม่สามารถมีสิทธิ์มีส่วนเหนือสถานที่แห่งนี้เหนือพระนิเวศแห่งนี้และเหนือชุมชนแห่งนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้พลังความตายจะไม่สามารถมีสิทธิ์มีส่วนเหนือคริสตจักรของพระองค์ ที่เป็นดุจแก้วตาดวงใจของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักและทรงไถ่มาด้วยโลหิตประเสริฐของพระองค์โอ้พระเจ้าข้าขอพระองค์ให้พี่น้องสมาชิกนั้นมีความรักซึ่งกันและกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโอ้พระเจ้าก็ต่อสู้เหมือนคนคนเดียวกันข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานขอตอบพระองค์ฮาเลลูยาโอ้สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าและอธิษฐานเผื่อในวันนี้พี่น้องอธิษฐานเผื่อเราจะไป อธิษฐานอวยพรจังหวัดนครปฐม โอ้พระเจ้าข้าในกบจนครปฐมด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าทรงโปรดให้เป็นการเปิดบัญชรท้องฟ้าย่านฟ้าอากาศได้ถูกเปิดออกในจังหวัดนครปฐมโอ้พระเจ้าข้าให้ เทพผู้ครองศักดิเทพหรืออิทธิเทพใดๆนั้นจะไม่สามารถผูกมัดคนในจังหวัดนี้อีกต่อไปแต่พระองค์ทรงโปรดให้เป็นเวลาแห่งความรอดเป็นเวลาที่จะเกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในท่ามกลางผู้นำคริสตจักรและคริสตสมาชิกขอพระเจ้ ได้ทรงโปรดเมตตาโอ้พระเจ้าข้าเราอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องอธิษฐานเผื่อที่หาดใหญ่ด้วยกันนะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเราอธิษฐานขอพระเจ้าทรงโปรดเปลี่ยนการร้ายให้เป็นการดีให้เป็นพระพรที่ซ่อนอยู่ให้พระเจ้าได้ทรงโปรดรื้อฟื้นไม่เพียงแต่ด้านกายภาพเท่านั้นแต่ด้านจิตวิญญาณที่คนในอำเภอหาดใหญ่เองนั้นจะได้รับการช่วยเหลือไม่เพียงแต่กายภาพเท่านั้นแต่ในฝ่ายวิญญาณที่เขาเองนั้นจะมีโอกาสได้เปิดใจมารู้จักกับพระเยซูคริสต์โอ้พระเจ้าข้าอธิษฐานเผื่อการช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะใน ชุมชนคริสเตียนที่เราจะมีโอกาสได้สำแดงออกถึงการรักเพื่อนบ้านรักซึ่งกันและกันโอ้พระเจ้าข้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเยียวยาที่นี่รวมถึงคริสตจักรที่หาดใหญ่พระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นฮิมหาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแบปติสหาดใหญ่โอ้พระเจ้าข้าหรือคริสตจักรอื่นๆขอพระเจ้าได้ทรงโปรดหนุนจิตชูใจโอ้คริสตสมาชิกและผู้นำที่อยู่ที่นั่นโอ้พระเจ้าข้าอธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำการเยียวยาทางด้านร่างกายจิตใจโอ้หลายคนที่ใจแตกสลายอยู่ในเวลานี้พระองค์เจ้าข้าให้เขาได้รับกำลังจากพระเจ้าโอ้ให้คนที่สิ้นหวังให้เขาได้มาพบความหวังในองค์พระเยซูข้าพงศ์อธิษฐานขอตอบพระองค์ฮาเลลูยาโอ้สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระนามของพระองค์ฮาเลลูยาพี่น้องให้เราชูมือขึ้นอธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเทพระพรการเจิมของพระองค์ลงมาการเยียวยารักษาใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยวันนี้ขอพระองค์ได้ทรงแตะต้องสัมผัสโอ้พระเจ้าด้วยฤทธิ์อำนาจของโลหิตประเสริฐของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงนำการเยียวยารักษาโอ้พระเจ้าค่ะด้วยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงหอบเอาความป่วยไข้ให้คนที่เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำการเยียวยาให้เขาเปิดใจและให้พระเยซูเข้ามาเยียวยา ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาขอโลหิตของพระองค์ปกป้องคริสตจักรแห่งนี้ไว้โอ้ด้วยโลหิตประเสริฐของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดให้โลหิตประเสริฐของพระองค์นั้นไม่เพียงแต่นำการเยียวยาและนำการปกป้องพระองค์เจ้าข้า และขอพระองค์ได้ทรงโปรดซื้อข้าพงศ์ทั้งหลายไว้ด้วยโลหิตประเสริฐให้ข้าพงศ์ทั้งหลายเองนั้นมอบถวายชีวิตให้กับพระองค์เพราะพระองค์ได้ทรงโปรดซื้อข้าพงศ์ทั้งหลายด้วยราคาที่สูง ด้วยโลหิตประเสริฐของพระองค์ที่หลั่งออกที่ไม้กางเขนข้าแต่พระเจ้าข้าพงศ์อธิษฐานต่อพระองค์ปกคลุมคริสตจักรแห่งนี้และให้พระพรของพระองค์ได้ไหลล้นลงมาท่ามกลางข้าพงศ์ทั้งหลายนำความสดชื่นในวิญญาณจิตโอ้พระเจ้าข้านำความสดชื่นในฝ่ายจิตใจและแตะต้องฝ่ายร่างกายให้ทุกคนที่เข้ามาที่นี่นั้นได้รับการเยียวยารักษาโอ้พระเจ้าข้าได้รับการอวยพระพรในด้านกายภาพในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
เอเมนนะคะก็อธิษฐานเผื่อสำหรับในช่วงบ่ายนะคะโปรแกรมของน้องๆ youth นะคะเป็น English Camp อะค่ะขอพระเจ้าเจิ อยู่เหนือวิทยากรนะคะอาจารย์ดอลลี่อาจารย์โรสแล้วก็คุณโรเจอร์ด้วยนะคะขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกๆโปรแกรมนะคะเด็กๆได้รับพระพรแล้วก็ได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะผ่านโปรแกรม English Camp ในบ่ายวันนี้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรโปรแกรม English Camp ในช่วงบ่ายข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเจิมอยู่เหนือวิทยากรของเราอาจารย์ดอลลี่อาจารย์โรสข้าแต่พระเจ้าคุณโรเจอร์ด้วยข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพระพรให้เด็กๆที่เข้าค่ายในครั้งนี้ข้าแต่พระเจ้าเขารับพระพรรับประโยชน์สูงสุดผ่านการเข้าค่าย English Camp ด้วยข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานฝากไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่น้องเราอธิษฐานเผื่อสำหรับส่วน N นะคะในการจัดคริสต์มาสส่วน N นะคะเป้าหมาย930 คนขอพระเจ้าอวยพรนะคะไม่ว่าจะเป็นที่กำแพงแสน100 คนสุพรรณบุรี100 คนนะคะแล้วก็ที่ชัยภูมิ200 คนนะคะโรงเรียนวัดทับเยเท้า30 คนโรงเรียนวัดธรรมศาลา400 คนนะคะและของน้องๆกลุ่มยูธประถมมัธยมมหาวิทยาลัย100 คนขอพระเจ้าอวยพรเป้าหมาย930 คนนี้ที่เราจะสามารถทะลุทะลวงในเป้าหมายได้และอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรข้าแต่พระเจ้าเป้าหมายการจัดคริสต์มาสของส่วน N ข้าแต่พระเจ้าอวยพรทั้งที่กำแพงแสนข้าแต่พระเจ้าการติดต่อประสานงานที่อบต.ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้การดำเนินการทุกอย่างราบรื่นอวยพรเป้าหมายที่กำแพงแสน100 คนข้าแต่พระเจ้าที่สุพรรณบุรี100 คนข้าแต่พระเจ้าที่ชัยภูมิ200 คนขอพระเจ้าเมตตาอวยพระพรทั้งที่โรงเรียนวัดทับเยเท้านักเรียน30 คนข้าแต่พระเจ้าที่วัดธรรมศาลาข้าแต่พระเจ้า400 คนขอพระเจ้าเมตตาอวยพรรวมทั้งการจัดปาร์ตี้คริสต์มาสของน้องๆของกลุ่มยูธข้าแต่พระเจ้าทั้งประถมมัธยมและมหาวิทยาลัยข้าแต่พระเจ้าอีก100 คนขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพระพรที่เราจะสามารถไปถึงเป้าหมายได้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพระพรด้วยเถิดเราอธิษฐานฝากไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
เอเมนอธิษฐานเพื่อส่วน E นะคะพี่น้องนะคะอธิษฐานเพื่อผู้สนใจวันนี้ที่จะมาที่บ่อพลับนะคะ4คนนะคะที่พี่แอดไปรับนะคะแล้วก็อธิษฐานเพื่อเป้าหมายของส่วน E นะคะการประกาศคริสต์มาส 1,000 คนนะคะก็คือที่กรุงเทพ Health and N 60 แล้วก็วากิววาคโน40นะคะแล้วก็โรงเรียนวัดหลวงพ่อแช่มอุปถัมภ์300อบต. สามควายเผือก300แล้วก็อบต.ห้วยจระเข้300รวม 1,000 คนนะคะขอพระเจ้ารับรองข้าแต่พระเจ้าเราเชื่อในความยิ่งใหญ่ขอการอัศจรรย์ของพระองค์ลงมาขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เป้าหมายที่เราตั้งไว้นั้นสำเร็จในพระนามพระเยซูอวยพรสำหรับผู้สนใจที่จะเข้ามาในวันนี้ด้วยขอพระเจ้าเปิดหัวใจออกสำหรับพี่น้องที่บ่อพลับขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้วันนี้เป็นวันแห่งพระพรความชื่นชมยินดีและขอให้เป้าหมายของส่วน E ที่ตั้งไว้ 1,000 คนสำเร็จโดยพระเจ้าผู้ทรงโปรดอยู่กับเราและนำเราและขอพระเจ้าประทานความสำเร็จให้พระเกียรติเป็นของพระเยซูแต่เพีย พียงผู้เดียวในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
อธิษฐานเผื่อภารกิจจังหวัดราชบุรีนะคะอธิษฐานเผื่อครอบครัวหนึ่งที่ได้ต้อนรับพระเจ้านะคะแล้วก็จะเปิดเป็นคริสตจักรบ้านนะคะที่ราชบุรีครอบครัวของน้องเอ็กซ์เนาะเชื่อทั้งครอบครัว5คนนะคะแล้วก็เราจะไปจัดคริสต์มาสที่ชุมชนที่บ้านของเขาด้วยอธิษฐานเผื่อให้ครอบครัวนี้มีความเชื่อที่เข้มแข็งมากขึ้นนะคะแล้วก็เห็นการเปิดคริสตจักรบ้านได้อย่างยั่งยืนที่ราชบุรีอีกจุดหนึ่งนะคะแล้วก็เป้าหมายสิ้นปีนี้40 คนขอพระเจ้าอวยพรนะคะเราอธิษฐานเผื่อราชบุรีด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานเผื่อภารกิจจังหวัดราชบุรีข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรและเห็นการทรงนำ
อวยพรให้
ในการที่จะเปิดคริสตจักรบ้านเกิดขึ้นข้าแต่พระเจ้าอวยพรครอบครัวของน้องเอ็กซ์ที่เปิดใจต้อนรับพระเจ้าทั้งครอบครัวขอพระองค์ทรงปกป้องเขาไว้และเขาได้มีประสบการณ์ในพระองค์ได้เห็นการอัศจรรย์และเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในคริสต์มาสนี้ที่เราจะไปเปิดคริสตจักรบ้านที่นั่นขอให้เห็นการรับรองและเห็นการอวยพรที่มาจากพระองค์ขอพระคุณความรักของพระเจ้าทรงเจิมและอวยพรให้ทะลุ40 คนได้ในสิ้นปีนี้อธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอีกหัวข้อหนึ่งนะคะอธิษฐานเผื่อภารกิจที่นครสวรรค์นะคะเราจะไปจัดคริสต์มาสที่2โรงเรียนแล้วก็ในชุมชนที่บ้านเนินมะขามงามด้วยนะคะเป้าหมาย200คนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรแล้วก็อธิษฐานเผื่อ การจัดคริสต์มาส4โรงเรียนในอำเภอเมืองนะคะ มีเด็กนักเรียนเนี่ยประมาณ800กว่าคนขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราอธิษฐานเผื่อร่วมกันค่ะข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานเผื่อภารกิจจังหวัดนครสวรรค์ขอพระองค์อวยพรในเดือนข้างหน้าที่เราจะไปจัดคริสต์มาสในการจัดงานประกาศอวยพรทั้ง2โรงเรียนที่จังหวัดนครสวรรค์อวยพรในหมู่บ้านเนินมะขามงามข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อที่เราจะเห็น200คนได้ต้อนรับพระเจ้าได้รับพระคุณความรักความรอดที่มาจากพระองค์ได้รับของขวัญคริสต์มาสในปีนี้และอวยพรทั้ง4โรงเรียนข้าแต่พระเจ้าในอำเภอเมืองขอพระองค์อวยพรได้เถิดข้าเจ้าให้คุณครูอาจารย์ผอ.นักเรียนทุกคนได้รับของขวัญในวันคริสต์มาสคือความรักความเชื่อความรอดที่มาจากพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรด้วยเถิดอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อธิษฐานเผื่อน้องๆเรานะวันนี้ที่จะสามารถเป็นพรและก็รองรับน้องๆนักเรียนที่มาในวันนี้แล้วก็อวยพรน้องๆนักเรียนทุกคนที่มาวันนี้ให้ได้รับพระพรจากพระเจ้าให้พระเจ้าได้ทรงอวยพระพรข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อน้องๆของเราที่อยู่ที่นี่ให้น้องยื่นมืออธิษฐานเผื่อน้องๆเราให้เขาสามารถจะเป็น ท่อพระพรให้เขาสามารถจะปกคลุมให้เขาสามารถจะ อภิบาลดูแลน้องๆนักเรียนสามารถจะเป็นพี่เลี้ยงที่ดีได้ให้คำชี้แนะให้คำแนะนำต่างๆรวมถึงนักเรียนที่มาวันนี้ให้เขา ได้รับการอวยพรจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรทั้งบุคลากรทั้งคุณครูที่มาวันนี้พระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ ให้คำอธิษฐานของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นดังกลิ่นหอมเป็นเครื่องบูชาที่ไปถึงพระพักตร์ของพระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดตอบขอพระองค์ทรงโอบอุ้มและปกป้องคริสตจักรของ พระองค์ที่พระองค์ทรงรักและไถ่มาด้วยโลหิตประเสริฐของพระองค์ขอฝากตลอดทั้งวันนี้ไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเราพบกันนะครับ 9:15 ครับ สวัสดีครับ